ในนามข้าราชการและผู้มาร่วมรับการตรวจเยี่ยม สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี ตำบลแม่จั๊วะ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่
ก็ทางส่วนของ การปกครองท้องถิ่นทั้งหลาย ก็วันนี้ก็ เองในนามของมูลนิธิ
ก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่มีรายนาม ชุดที่ห้าเจ้าหน้าที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติตำบลแม่จั๊วะและชุดที่หกค่ะคณะอสม
เดี๋ยวจะให้ หลังจากที่ฟังท่านผอ.รายงาน นะ ก็ต้องต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับ วันนี้พวกเราในนามมูลนิธิที่มาเนี่ยก็มาที่จะ สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติหกสิบพรรษานวมินทราชินี อันนี้ก็เป็น
องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เนี่ย ได้เริ่มภารกิจแรกหลังจากที่มา สอนมาอยู่แล้วเนี่ยใหญ่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอัตรากำลังนั้น เราก็ได้เพิ่มตามกรอบภารกิจที่มีอยู่
สถานีอนามัยเดิม รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก แห่งทั่วประเทศ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า